สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศก็ มืดมืดมัวมัวสลัวนะคะ วันนี้ยังจะลองทำ จะบอกว่าเป็นเค้กที่เป็นช็อกกับ กาแฟช็อกโกแลตอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะ เอี้ยงจะทำครั้งแรกนะคะ ดูนะคะ ยังไม่ได้เริ่มทำนะคะ จากของนี่คือกองไว้เต็มโต๊ะนะคะ อ๋อ นี่นะคะ ชื่อเขาก็คือชื่อ Mokkapalat นะคะ ถ้าบ้านเราก็จะคุ้นๆแบบว่าเป็นเหมือนเค้กชิ้นเล็กๆ แต่ว่า กาแฟแล้วก็ช็อกโกแลตเคลือบด้านบนนะคะ เดี๋ยวเป็นว่ามาดูนะคะว่าขั้นตอนนี้เอี้ยงจะต้องทำอะไรมั่งนะคะ แต่ก่อนอื่นคือส่วนผสมนี้เอี้ยงเอามาหมดแล้วนะคะ ทุกคน ก็มีอันนี้เป็นน้ำตาล 3 เดซิลิตร นมสด 2 เดซิลิตรนะคะ อันนี้ก็เป็น น้ำตาลวานิลีนนะคะ ที่เขาต้องใช้ด้วย ผงฟูเอยไข่ 3 ลูก โกโก้ค่ะ อันนี้ส่วนประกอบก็เหมือนจะหมดแค่นี้ใช่ไหมคะ ยังมีอีกค่ะ ส่วนหนึ่งยังมีกาแฟด้วยนะคะ เอี้ยงขอ ไปเตรียมตัวให้มันพื้นที่สวยก่อนนะคะ พื้นที่ตอนนี้มันไม่ว่างเลยละค่ะ แล้วก็ขั้นตอนแรกเอี้ยงก็จะตีไข่ก่อนนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องตีไข่นานแล้วนะคะเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไง ตีไข่กับน้ำตาลนะคะ เอี้ยงก็ตีไข่ใส่น้ำตาลได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะตามด้วย มาการีนที่ละลายแล้วนะคะ เอามาใส่นะคะ มาดูกันต่อไปค่ะ แล้วเอี้ยงก็ร่อนแป้งผสมกับผงฟูนะคะ แล้วก็ใส่โกโก้ลงไปนะคะ เอี้ยงก็จะผสมแป้งให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาเทลงใส่ใน ไข่กับน้ำตาลที่เอี้ยง ตีไปแล้วก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ผสมสัก นี่แหละค่ะ ให้เข้ากันได้ประมาณนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะว่า โกโก้เอี้ยงก็ใช้อยู่แค่ 3 ช้อนโต๊ะเองนะคะ แต่ช้อนโต๊ะที่นี่ก็อย่างว่าละค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เอี้ยงก็เทใส่ในนี้เลยนะคะ ลงในชามที่เราตีของเตรียมไว้แล้ว ใส่ไปหมดเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะออกมายังไงนะคะ ทำครั้งแรกจริงๆเลย ประหนึ่งเหมือนมันทำง่ายนะคะ แต่เอาจริงๆแล้ว ก็ จะว่าง่ายไหม ก็ดูเอากันตอนจบนะคะว่า จะ เป็นยังไง นี่ใช่ไหมคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่นมสดลงไปในชามอีกครั้งหนึ่งนะคะ นมสดก็ใส่ลงไปในชามแล้วก็เสร็จเลยนะคะ ขั้นตอนของการทำตัวแป้งนะคะ แล้วเอี้ยงก็จะตีนิดหน่อยนะคะ ค่ะแล้ว อันนี้ก็คือส่วนฐานที่เอี้ยงตีทำเสร็จแล้วนะคะ เอี้ยงก็ต้องเทใส่ในแม่พิมพ์ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็คือเราก็อบส่วนฐานก่อนนะคะ เราก็ค่อยจะมาทำส่วนที่ราดโรยบนหน้าเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งส่วนที่เหลือนี่ก็ จะต้องใช้เป็นกาแฟด้วยนะคะ เอี้ยงก็ต้มกาแฟไว้แล้วค่ะมันกาแฟร้อนนะคะ เดี๋ยวเอี้ยงเอา ฐานมันไปเทใส่ในแม่พิมพ์ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือแม่พิมพ์ที่เอี้ยงจะใช้นะคะ แล้วก็เอี้ยงก็จะเทลงไปนะคะ เอี้ยงดูมาจากในนี้แล้ว แล้วเราก็จะทำการอบไปเลยนะคะ ตอนแรกเอี้ยงคิดว่าจะไม่ใช้แป้งเยอะ เอี้ยงก็เลยจะใช้ ถ้วยที่แบบทำกับข้าวกินนะคะ แต่ว่าพอดูแล้ว แป้งเยอะเหมือนกันนะคะ เอี้ยงก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เอี้ยงก็เทใส่แม่พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังวอร์มเตาอยู่นะคะ แล้วลำดับต่อมาเอี้ยงก็จะมาทำส่วนที่โรยด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะ เอี้ยงใส่มาการีนลงไป แล้วก็เอามาละลายความร้อน เติม โกโก้ไป3ช้อนโต๊ะ น้ำตาลวานิลีน2ช้อนชานะคะ กาแฟกับ น้ำตาลตัวนี้ แล้วก็น้ำตาลตัวนี้ค่ะ น่าจะเป็นเหมือนน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เติมทีหลังนะคะ ตอนนี้เอี้ยงก็คอยให้หม้อร้อนก่อนนะคะ จะใส่กาแฟไปประมาณ5ช้อนนะคะ ตอนแรกเอี้ยงก็สาธิตไปแล้วล่ะค่ะ ให้แกมาช่วยให้แป๊บหนึ่งเพราะว่าเอี้ยง นี่แหละค่ะ ค่ะ ช้อนที่2นะคะ ใส่ไปประมาณ5ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะไปใส่น้ำตาลไอซิ่งเป็นลำดับสุดท้ายนะคะเอี้ยงก็จะยกหม้อลงไปให้มันเย็นหน่อยนึงนะคะและสุดท้ายเอี้ยงก็จะใส่เป็นเหมือนน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเอี้ยงยังไม่ได้เอา เนื้อฐานเขาเข้าในเตาอบเลยนะคะ เอี้ยงก็จะทำหน้าเขาไว้คอยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ 5ช้อนไปเลยนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง แต่ในสูตรที่เขาบอกเป็น5เดซิลิตรนะคะ 3 4 เอี้ยงคิดว่าสามารถปรับแต่งได้นะคะ ถ้าต้องการให้มันหวานกว่านี้ นี่แหละค่ะ คืออบฐานเขาเสร็จแล้วนะคะ ก็เหมือนจะเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็แค่นำไอ้ตัวนี้นะคะ ตัวเป็นหน้ามันอีกข้างบนนึงนะคะ มาราดลงไปนะคะ เพิ่งออกจากเตาใหม่ๆนะคะ ก็เลยให้เขาหายร้อนสักหน่อยนึง เพราะถ้าเอาร้อนๆเลยก็คือกลัวว่าไอ้ตรงหน้าเขาจะไม่เกาะกับขนมหรือเปล่าคะ หรือยังคิดผิดคะ ค่ะ แล้วก็เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือ อุ้ย ทำไมอันนี้มัน เอี้ยงก็จะเอาหน้าเขานี่เลยค่ะ ราดลงไปเลยนะคะ ตามแบบที่เห็นใน YouTube มานะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าหน้าเขาก็ ถ้าทำใส่เหมือนชามบ้านเรานะคะ อาจจะสวยกว่านี้ก็ได้นะคะ เอี้ยงคิดว่า ก็ต้องสวยกว่าสิคะ เดี๋ยวเราก็มาดูตอนจบนะคะ เอี้ยงขออนุญาตอันนี้ก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของเค้กกาแฟนะคะ อุ๊ย แต่ด้านข้างไม่สวยเลยค่ะ เอี้ยงเอาออกจากพิมพ์แล้วนะคะ อุ๊ย อุ๊ย ไม่สวยเลยค่ะ เอี้ยงก็นึกว่าเอี้ยงใส่พิมพ์เกลี่ยเกลี่ยไอ้ช็อกโกแลตนี่หมดแล้วนะคะ ทำไมไม่ยังเห็นอยู่ เอี้ยงยังไม่นั่นนะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือกว่าจะทำเสร็จได้นะคะ ยุ่งวุ่นวายไปเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเอี้ยงจะตัดดูนะคะว่าเนื้อข้างในจะเป็นเหมือนที่เขาทำขายหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันนะคะ นี่แหละค่ะ และนี่คือเอี้ยงตัดออกมาแล้วนะคะ เนื้อข้างในก็โอเคนะคะ เหลือแต่ว่าจะชิมนี่ว่าจะหวานขนาดไหนนะคะ หวานไม่หวานก็อยู่ที่น้ำตาลไอซิ่งเลยค่ะ ใส่เยอะก็หวาน นี่นะคะ ก็ได้อยู่นะคะ กินกับกาแฟนี่น่าจะอร่อยมากเลยนะคะ ว่าแล้วเอี้ยงก็ไปชิมก่อนนะคะ นี่นะคะ ตักมาชิ้นหนึ่งก็จะชิมตั้งหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ให้ความรู้สึก โอเคค่ะ ต่อไปนี้เอี้ยงก็จะไม่ต้องซื้อเค้กเองต้องทำกินเองแล้วค่ะ ถ้าอย่างนี้ บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มากินกาแฟพร้อมเค้กกับเอี้ยงนะคะ